สวัสดีครับ พบกับผม MrEm ทุกคนเคยฟังเรื่องของนรกในพุทธศาสนากันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็รู้กันอยู่ว่าในนรกนั้นมันร้อน มันทรมาน มันมีแต่เสียงของเหล่าสัตว์นรกโหยหวนจากความเจ็บปวด มันเป็นสถานที่ที่หดหู่น่าสังเวชยิ่งนัก แต่มันจะมีนรกอยู่ขุมหนึ่ง เป็นนรกขุมพิเศษที่ไม่เหมือนกับนรกขุมอื่นๆ ก็เพราะว่านรกนี้เป็นนรกที่อยู่นอกจักรวาลเลย ใช่ครับ ทุกท่านฟังไม่ผิด มันเป็นนรกที่อยู่นอกจักรวาลหรือขอบของจักรวาลเลย โดยนรกขุมนี้จะชื่อว่าโลกันตนรก เป็นนรกที่ไม่ได้ใช้ความร้อนในการทรมานสัตว์นรกเหมือนกับนรกขุมอื่นๆ แต่นรกนี้จะใช้ความเย็นในการทรมานสัตว์นรก หรือเราจะเรียกง่ายๆว่านรกเย็นก็ได้นะครับ และเป็นนรกที่มืดสนิทไม่มีแสงสว่าง โดยสถานที่ที่นรกนี้ตั้งอยู่นั้นก็จะเป็นสิ่งที่ลึกลับหน่อย เพราะในทางคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่านรกขุมพิเศษโลกันตะนรกนั้นตั้งอยู่ในที่ว่างระหว่างสามจักรวาล เหมือนกับเอาล้อเกวียนสามล้อมาติดตั้งกัน แล้วมันก็จะเกิดช่องว่างอยู่ตรงกลาง ในที่ตรงนั้นแหละเป็นที่อยู่ของสัตว์นรกขุมนี้ ทุกคนอาจจะงงนะครับว่ามันเป็นยังไง ผมก็เลยทำภาพมาให้ดู ให้เปรียบว่าล้อเกวียนก็คือจักรวาล โดยเอาจักรวาลที่หนึ่ง สอง สาม มาทำให้ติดกันแบบนี้ แล้วทุกคนจะเห็นช่องว่างตรงกลางไหม ที่ผมเอาสีแดงๆวงเอาไว้ นั่นแหละ ไอช่องว่างตรงกลางนั้นคือโลกันตะนรก เป็นที่อยู่ของสัตว์นรกขุมนี้ ซึ่งที่ตรงนี้ก็อยู่นอกจักรวาลเลย ไม่ได้อยู่ข้างในจักรวาล แต่จะอยู่ตามขอบจักรวาล คือดูดีๆ มันไม่ได้อยู่ข้างในของจักรวาลไหนเลย ไม่ได้อยู่ข้างในจักรวาลที่หนึ่ง สอง หรือสาม แต่มันอยู่ตรงขอบของจักรวาลที่หนึ่ง สอง และสาม โดยคำว่าจักรวาลนั้น ถ้าเอาในทางพุทธศาสนาเลยนะครับ ไม่ได้เอาในภาษาปัจจุบัน จักรวาลหรือจักรวาละ จะแปลได้ดังนี้ จักรหรือจักกะก็คือกงจักรนั่นเอง วาลหรือวาละก็แปลว่าล้อม นั้นคำว่าจักรวาลก็มีความหมายหรือลักษณะว่ามีการล้อมเหมือนกงจักร ทุกท่านก็ดูภาพถ่ายในสมัยนี้สิครับ ว่ากาแล็กซี่นั้นมันมีลักษณะล้อมเหมือนกงจักรใช่หรือเปล่า และในปัจจุบันก็ไปตีความกันว่าจักรวาลกับเอกภพนั้นคือสิ่งเดียวกันอีก แต่จริงๆ ถ้าเอาในทางศาสนาไม่ใช่นะครับ ถ้ามาเทียบกันจักรวาลจะเท่ากับกาแล็กซี่เท่านั้น อย่างกาแล็กซี่ที่พวกเราอยู่ในตอนนี้จะเรียกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือก ก็คือหนึ่งจักรวาลนั่นเอง ถ้าในทางพุทธจะเอาสิ่งที่กว้างใหญ่กว่าจักรวาลก็จะเรียกว่าโลกธาตุ โดยโลกธาตุนั้นถ้าจะเอามาเทียบกับภาษาปัจจุบันน่าจะคือคำว่าเอกภพนั่นแหละครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่าคุยกันในข้อมูลทางพุทธศาสนา เพราะว่าถ้าเอาคำในปัจจุบันคำว่าจักรวาลกับคำว่าเอกภพความหมายดันไปเป็นสิ่งสิ่งเดียวกันไปซะแล้ว นั้นสรุปเอาง่ายๆเลย ไม่ต้องไปคิดกันเยอะแล้ว ก็คือโลกันตนรกอยู่ในระหว่างกลางของสามจักรวาลเนี่ยแหละ หรือบางที่ก็ตีความหมายกันไปว่าระหว่างสามจักรวาลนี้ก็คือภพของมนุษยโลก เทวโลก และยมโลกนั่นเอง ก็ถ้าจะตีความแบบนั้นก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ว่ากัน เอาละนั้นเราเข้าไปดูในโลกันตนรกได้เลย ว่าพวกสัตว์นรกในที่นั้นจะมีความเป็นอยู่ที่แสนทรมานกันขนาดไหน โดยโลกันตนรกนั้นจะเป็นนรกขุมที่เย็นมาก เป็นสถานที่กว้างใหญ่ มีภูเขา มีถ้ำ และสัตว์นรกในที่นี้จะเป็นสัตว์นรกที่ตัวใหญ่มาก ใหญ่ประมาณ สาม คาวุต โดย หนึ่ง คาวุตจะเท่ากับ สี่พัน เมตร ก็แปลได้ว่าสัตว์นรกในขุมนี้ตัวใหญ่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เมตร หรือ สิบสอง กิโลเมตรนั่นเอง และสัตว์นรกนั้นจะมีลักษณะที่มีเล็บยาวเหมือนกับค้างคาว และคอยเอาเล็บนั้นเกาะอยู่ตามเชิงเขาของขอบจักรวาล คล้ายกับค้างคาวที่เกาะห้อยอยู่ตามต้นไม้ ส่วนข้างล่างนั้นจะมีแม่น้ำที่ใหญ่มาก และในแม่น้ำนั้นจะมีความเย็นแบบที่สุด เย็นจนคม เย็นจนสามารถเชือดเฉือนร่างกายได้ ทุกคนก็ลองคิดดูว่าต้องเย็นขนาดไหน นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสัตว์นรกเหล่านั้นต้องคอยห้อยคอยเกาะอยู่ตามภูเขาไม่ยอมลงมา ก็เพราะว่าลงมาก็จะโดนน้ำนั้นทรมานเอาได้ แต่ใช่ว่าเกาะอยู่บนเขาจะปลอดภัย ก็เพราะว่าตามหินที่เกาะมันเป็นหินที่คมมาก จะขยับปีนป่ายไปตรงไหนก็จะโดนบาดตลอด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องคอยขยับไปอย่างนั้น แล้วจะคอยลำพึงในใจว่าทำไมกูจึงมาอยู่ที่นี่ สงสัยจะมีเพียงกูผู้เดียวละมั้งที่อยู่ที่นี่ ก็ที่สัตว์นรกมีความคิดแบบนี้ ก็เพราะว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่มืดสนิท มืดมาก มองไม่เห็นสัตว์นรกตัวอื่นๆเลย แม้แต่ตัวของสัตว์นรกเองก็ยังไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองนั้นมีลักษณะยังไง แต่สัตว์นรกจะเห็นแสงได้ก็ตอนเมื่อพระโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงมาสู่ครรภ์ของพระมารดา ในคราวนั้นจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นและส่องไปถึงยังโลกันตนรก โดยสัตว์นรกพวกนั้นจะได้เห็นแสงกัน แต่แสงนั้นก็เปรียบเสมือนดุจฟ้าแลบแล้วก็หายไป คือเห็นแค่แป๊บเดียวจริงๆ ฟ้าแลบนี่ถ้านับเป็นเวลาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาที ถึง ศูนย์จุดห้า วินาทีเองนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่ง วินาทีเลยที่สัตว์นรกพวกนั้นได้เห็นแสง และจะเห็นแสงได้อีกก็ตอนที่พระโพธิสัตว์ประสูติ และจะเห็นได้อีกก็ตอนที่พระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และจะเห็นได้อีกก็ตอนที่พระพุทธเจ้าประกาศธรรมครั้งแรก และแต่ละครั้งที่เห็นแสงก็คือไวมากนะครับ เหมือนฟ้าแลบก็เท่านั้นเอง และด้วยความมืดและความเจ็บปวดทรมานที่โดนหินตามภูเขานั้นบาด สัตว์นรกพวกนั้นก็จะพยายามปีนป่ายกันไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดมุ่งหมาย และบางทีสัตว์นรกเหล่านั้นก็ปีนไปกระทบสัตว์นรกตัวอื่นๆ พอมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองกระทบมันไม่ใช่หิน ก็คิดว่านี่แหละคืออาหาร และสัตว์นรกพวกนั้นก็จะพยายามปลุกปล้ำกันเพื่อจะกินกัน แต่ถ้าว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็จะทำให้สัตว์นรกพวกนั้นเผลอตกลงไปข้างล่าง และก็ตกลงไปในแม่น้ำนั้น ก็ถูกแม่น้ำนั้นกัดกินร่างกาย ดิ้นทุรนทุราย จนเนื้อหนังนั้นสลายหายไปเหลือแต่กระดูก แต่คราวนี้ความพิเศษของสัตว์นรกพวกนี้ก็คือ โดนเท่าไหร่ก็ไม่ตาย แม้เหลือแต่กระดูกก็ยังดิ้นทุรนทุรายกันต่อไป สักพักร่างกายที่เคยถูกน้ำกัดกินจนหมด มันก็กลับฟื้นฟูขึ้นมาให้มีร่างกายตามเดิม แล้วก็โดนน้ำกัดกินต่อไปเรื่อยๆ จนสัตว์พวกนั้นทนไม่ไหว ก็พยายามว่ายน้ำกลับไปหาฝั่ง แต่ด้วยความที่สถานที่นั้นมันมืดสนิทมองไม่เห็น สัตว์นรกบางตัวก็ว่ายน้ำไปทางที่ผิด แทนที่จะว่ายกลับฝั่ง แต่ดันว่ายหนีออกไปจากฝั่งซะงั้น บางทีว่ายไปกระทบสัตว์นรกตัวอื่นๆ ก็พากันกัดกินร่างกายของสัตว์นรกนั้นอีก ก็คือฉุดกระชากกันในน้ำเลย บางตัวว่ายไปถูกฝั่ง หาทางขึ้นได้ก็ต้องปีนไปบนเขาเหมือนเดิม และระหว่างปีนก็โดนหินที่คมบาดมือเชือดเฉือนตลอดเวลา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทน เพราะถ้าปล่อยมือลงไปก็ต้องตกลงไปในแม่น้ำที่แสนทรมาน และบางทีก็ยังมีห่าฝนตกลงมาอีก โดยห่าฝนนั้นก็ไม่ใช่ฝนธรรมดา แต่ห่าฝนนั้นกลับเป็นหอก เป็นดาบ เป็นหลาว พวกเราลองนึกภาพสิว่ามันทรมานแสนสาหัสขนาดไหน คือถ้าอยู่ในโลกมนุษย์โดนแค่นี้เจ็บไม่นานแป๊บเดียวก็ตายแล้วแหละ แต่สัตว์นรกพวกนี้ไม่ตายกัน ก็ได้รับความทรมานแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดกรรม โดยระยะเวลาการรับกรรมในนรกขุมนี้จะอยู่ที่หนึ่งพุทธันดร ก็คือนานมากๆเลยนะครับ เป็นเวลาที่แทบจะนับไม่ได้เลย ส่วนวิบากกรรมของสัตว์นรกขุมนี้ที่ทำไว้ก็คือ เมื่อตอนเป็นมนุษย์เป็นคนประพฤติชั่วช้า ทำร้ายทรมานบิดามารดา หรือเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อในเรื่องของนรก ไม่เชื่อในเรื่องของสวรรค์ ไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญ และทำบาปกรรมชั่วช้าเป็นประจำ เป็นคนปากกล้า ด่าว่าบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พี่ชาย พี่สาว ด้วยความเจ็บแสบ หรือพอฉุนโกรธขึ้นมา ก็ด่าว่าไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ แม้ผู้ทรงศีล เช่น สมณชีพราหมณ์ พระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรก็ไม่เว้น ไหนๆก็พามาดูนรกเย็นหรือโลกันตนรกกันแล้ว คราวนี้ลองไปดูนรกแปดขุมกันแบบคร่าวๆกันบ้าง จะได้รู้ว่านรกแปดขุมนั้นความโหดก็ไม่ใช่น้อยๆเช่นกัน นรกขุมที่หนึ่งจะเรียกว่าสัญชีวนรก เป็นนรกขุมที่เบาที่สุด โดยนรกขุมนี้จะมีกำแพงเหล็กร้อนกั้นไว้รอบด้าน มีไฟลุกโชน จะมีนายนิรยาบาลถืออาวุธ เช่น ดาบ หอก คอยฟัน คอยแทงร่างกายของสัตว์นรก หรือกระทั่งแล่เนื้อของสัตว์นรกนั้นให้เหลือแต่กระดูก สักพักร่างกายของสัตว์นรกนั้นก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วถูกทรมานต่อไปเรื่อยๆ นรกขุมที่สอง กาลสุตตนรก หรือนรกด้ายดำ นรกขุมนี้นายนิรยาบาลจะจับสัตว์นรกนอนลงแล้วใช้เส้นบรรทัดที่ทำจากเหล็กเผาไฟมาระนาบกับสัตว์นรกนั้นไว้ให้เป็นรอย จะเป็นแนวขวางบ้าง แนวตั้งบ้าง แล้วจะใช้ขวานหรือเลื่อยหั่นสัตว์นรกเหล่านั้นไปตามรอยที่ระนาบไว้ บางทีก็จับสัตว์นรกมัดไว้แล้วถากด้วยพลาหรือขวานคล้ายกับถากต้นไม้เลย นรกขุมที่สาม สังคาตะนรก สัตว์นรกขุมนี้จะมีร่างกายวิปริตไม่เหมือนกับนรกขุมอื่นๆ เช่น มีหัวเป็นโค กระบือ ช้าง ม้า วัว ควาย เป็นต้น ร่างกายจะเป็นมนุษย์ และจะมีภูเขาใหญ่ลูกมหึมาที่มีไฟลุกท่วม โดยภูเขาลูกนั้นจะคอยกลิ้งกระทบกระแทกสัตว์นรกเหล่านั้นจนแหลกเหลว ถ้าสัตว์นรกตนไหนไม่ยอมวิ่งไปให้ภูเขาบด นายนิรยาบาลก็จะคอยเอาค้อนไล่ทุบหรือเอาหอกและดาบแทงฟันไปที่สัตว์นรก นรกขุมที่สี่ โลลุวะนรก โดยนรกขุมนี้ในกลางนรกจะมีดอกบัวเหล็กที่มีไฟลุกโชน โดยสัตว์นรกขุมนี้จะถูกกรรมดลใจให้สัตว์นรกผุดดำลงไปในดอกบัวเหล่านั้น แล้วดอกบัวนั้นก็จะงับฉีกร่างของสัตว์นรกให้เป็นสิ่งเสี่ยง เช่น ศีรษะ แขน ขา ตัว แล้วดอกบัวนั้นก็จะมีไฟเผาผลาญสัตว์นรกอีกที นรกขุมที่ห้า มหาโลลุวะนรก นรกขุมนี้จะคล้ายกับขุมที่สี่โลลุวะนรกเลยนะครับ โดยนรกขุมนี้จะมีดอกบัวเหล็กอยู่เต็มไปหมด จะต่างจากขุมที่สี่ที่มีแค่ตรงกลางที่เดียว แล้วส่วนตรงไหนที่เป็นที่ว่างไม่มีดอกบัว ตรงนั้นจะมีอาวุธที่ลุกเป็นไฟอยู่ แล้วดอกบัวจะคอยงับสัตว์นรกเหล่านั้น และถ้าหากสัตว์นรกโดนงับ แล้วเกิดความทรมานอย่างหนัก จนเกิดอาการต้องดิ้นทุรนทุรายขึ้นมา หากดิ้นหลุดออกมาจากดอกบัว ก็จะมีสุนัขนรกเข้ามากัดมาทำร้าย จนเหลือแต่กระดูก แล้วร่างกายก็จะฟื้นกลับมาตามเดิม ก็ต้องรับกรรมวนไปแบบนั้นจนกว่าจะหมดกรรม นรกขุมที่หก ตาปะนรก นรกขุมนี้เต็มไปด้วยไฟที่ลุกท่วม และในไฟนั้นยังมีอาวุธเต็มไปหมด เช่น หอก ดาบ ขวาน เป็นต้น จะคอยพุ่งเสียบร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้น และสัตว์นรกก็จะโดนไฟเผา พอโดนเผาเสร็จก็จะมีสุนัขตัวใหญ่วิ่งมากัดกินสัตว์นรกเหล่านั้นจนเหลือแต่กระดูก หากสัตว์นรกวิ่งหนีก็จะโดนนายนิรยบาลเอาหอกทิ่มตั้งขึ้นไว้แล้วเอาไปย่าง นรกขุมที่เจ็ด มหาตาปะนรก รอบด้านจะมีไฟพุ่งมาจากกำแพงนรกและภูเขา สัตว์นรกจะคอยวิ่งหนีไฟ หากสัตว์นรกตนไหนหนีไฟพ้น แล้วได้ปีนขึ้นไปที่ภูเขา ภูเขานั้นก็จะมีไฟลุกขึ้นมาอีก เพื่อทำการย่างสด พอสัตว์นรกตกไปที่พื้น ก็จะมีอาวุธแหลมคมผุดขึ้นมาจากดิน มาเสียบสัตว์นรกนั้นอีกทีหนึ่ง นรกขุมที่แปด นรกขุมสุดท้าย มหานรกอเวจี หรือนรกอันมิขาดสาย นรกขุมนี้หลายๆคนคงจะเคยได้ยินกันมาไม่ใช่น้อยๆ โดยนรกขุมนี้จะมีกำแพงใหญ่หกด้าน และสัตว์นรกนี้จะขยับตัวไม่ได้เลย เพราะได้ถูกอาวุธร้อนตึงเอาไว้ ตามอิริยาบถที่เคยทำบาปเอาไว้ เช่น ยืน นอน นั่ง โดยจะมีไฟลุกท่วมเผาผลาญสัตว์เหล่านั้นอยู่ตลอด เอาจริงๆผมว่านรกขุมที่แปดนี่ทรมานมากเลยนะ เพราะว่านรกขุมอื่นๆ สัตว์นรกยังได้วิ่งหนี ยังได้ร้องโหยหวน หรือทำอะไรกันได้บ้าง แต่มหานรกอเวจีถูกตึงเอาไว้ขยับร่างกายไม่ได้เลย แล้วก็ถูกทรมานแบบนั้นอย่างนานแสนนาน โดยที่ร่างกายต้องอยู่เฉยๆ อยู่ในท่าเดิมๆตลอดเวลาอันยาวนาน ส่วนคนสำคัญที่อยู่ในมหานรกอเวจีนี้จากในสมัยพุทธกาลก็มีอยู่ห้าคนนะครับ ที่ทำกรรมหนักแล้วโดนธรณีสูบก็คือ หนึ่ง พระเทวทัต สอง นันทมานพ สาม นันทกะยักษ์ สี่ นางจินจมานวิกา ห้า พระเจ้าสุปปพุทธะ โดยพระเทวทัตนั้นพยายามประทุษร้ายพระพุทธเจ้าอยู่ตลอด เช่น ปล่อยช้างตกมันให้มาทำร้ายพระพุทธเจ้า หรือแม้แต่ผลักหินให้ลงมาจากภูเขาเพื่อให้โดนพระพุทธเจ้า และก็ทำสงฆ์แตกกรรม ซึ่งแต่ละอย่างที่ทำนั้นเป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสมากๆ พอตายไปก็ต้องลงมาอยู่ในมหานรกอเวจีนี้เนี่ยแหละครับ ส่วนคนที่สองก็คือนันทมานพ นันทมานพนั้นไม่ได้ทำร้ายพระพุทธเจ้านะครับ แต่ทำร้ายสาวกของพระพุทธเจ้าก็คือพระอุบลวรรณาเถรี ท่านเป็นภิกษุณีที่เป็นพระอรหันต์ด้วย แม้แต่ตอนที่บวชแล้วท่านก็ยังมีรูปร่างที่สวยงาม จนทำให้มานพนั้นได้กระทำการข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรีที่เป็นพระอรหันต์ สุดท้ายนันทมานพก็ถูกธรณีสูบลงไปในมหานรกอเวจี ต่อไป สาม ก็คือนันทกะยักษ์ อันนี้เป็นยักษ์ที่เอากระบองไปตีศีรษะของพระสารีบุตรที่เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า จนทำให้พระสารีบุตรเจ็บศีรษะนิดหน่อย และด้วยวิบากกรรมหนักตรงนี้ เลยทำให้ธรณีสูบลงไปในมหานรกอเวจี คนที่สี่ นางจินจมานวิกา ก็คือคนที่ใส่ร้ายว่าพระพุทธเจ้าท้องกับตัวเอง จนสุดท้ายด้วยวิบากกรรมที่หนักตรงนี้ ก็ทำให้ธรณีสูบแล้วลงไปในมหานรกอเวจีเช่นเดียวกัน คนที่ห้า พระเจ้าสุปปพุทธะ พระเจ้าสุปปพุทธะนั้นก็เป็นบิดาของพระเทวทัต พอทราบข่าวว่าพระเทวทัตถูกธรณีสูบ ก็เกิดความแค้นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เวลาพระพุทธเจ้าบิณฑบาตก็จะคอยให้เหล่าข้าราชบริพารไปขัดขวาง สุดท้ายด้วยวิบากกรรมตรงนี้ก็โดนธรณีสูบลงไปในมหานรกอเวจีเช่นเดียวกัน ทั้งห้าคนนี้นะตอนนี้ก็ยังอยู่ในมหานรกอเวจีกันหมดนะครับ ยังไม่พ้นนรกเลย และก็ถูกตึงโดนทรมานแบบนั้นไม่ให้ขยับเคลื่อนไหวไปไหนได้เลยกับในนรกขุมนี้ ก็จะต่างกับโลกันตะนรกนะครับ ที่สัตว์นรกจะคอยขยับตัวปีนป่ายอยู่ตลอดเวลา เพราะหินที่เกาะเอาไว้มันมีความคม ต้องคอยขยับตัวตลอดพอทุกคนฟังเรื่องนรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ มันเป็นสิ่งที่น่าหดหู่สลดสังเวชใจยิ่งนัก ผมก็หวังว่าทุกๆท่านจะทำตัวให้อยู่ในศีลในธรรมกันนะครับ หมั่นสร้างความดี สร้างกุศล และละเว้นจากอกุศลเข้าไว้ เพราะถ้าหากทำผิดพลาดแล้วตกไปอยู่ในนรก มันจะเป็นความทรมานอย่างยิ่งและนานแสนนานเลย กว่าจะพ้นวิบากกรรมตรงนั้นได้ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบเรื่องของนรกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ